สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำเปียกปูนกะทิสดกันนะคะ ส่วนประกอบมาดูค่ะ มีสองส่วนนะคะ ส่วนทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวขนมเปียกปูน และอันนี้ก็เป็นส่วนของหน้ากะทินะคะ มาดูส่วนประกอบของตัวขนมค่ะ เราจะใช้หัวกะทิ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ น้ำปูนใสประมาณ สามร้อย มิลลิลิตร แล้วก็น้ำคั้นใบเตย หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ เราใช้แป้งข้าวเจ้า สี่สิบ กรัมค่ะ แป้งมัน สิบ กรัม แป้งถั่วเขียว สิบ กรัม น้ำตาลทรายใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วส่วนของตัวหน้ากะทิสดเนี่ย เราก็จะใช้หัวกะทิ อ่า สี่ร้อย มิลลิลิตรค่ะ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วเกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ เราจะเอาแป้งทั้งสามชนิดเนี่ย ใส่เลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำปูนใสนะคะ ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆคนค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ เราจะคนให้น้ำตาลละลายนะคะ ตามด้วยหัวกะทิค่ะ เมื่อเราคนจนน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราจะใช้ผ้าขาวบางหรือว่ากระชอนถี่ๆเนี่ยกรองครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปกวนค่ะ อันนี้เราคนจนน้ำตาลละลาย เราก็จะกรองนะคะ ใส่ภาชนะที่เราจะใช้กวนเลยค่ะ แล้วให้เพื่อนๆเปิดไฟใช้ไฟระดับอ่อนๆนะคะ เมื่อเรานำตั้งไฟนะคะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆค่ะ จนขนมเปียกปูนของเราเริ่มสุกนะคะ เมื่อขนมของเราเริ่มเริ่มที่จะเซ็ตตัวนะคะ เขาก็บางทีจะเป็น เป็นก้อนๆนะคะ เริ่มสุกก็จะเป็นก้อนๆ ถ้าเราจะให้ขนมเราเนียนเนี่ย คนแรงๆอย่างนี้เลยค่ะ เมื่อเรากวนนะคะ ขนมเราเริ่มมันเงานะคะ เอาข้นประมาณนี้ค่ะ แป้งเราก็จะสุกนะคะ เราก็จะนำไปใส่ตัวถ้วยค่ะ เราก็หาภาชนะสวยๆนะคะ แล้วก็ หยอดใส่เลยค่ะ เวลาเห็นที่เขาขายนะคะ เขาก็จะใช้ถ้วยพลาสติกสวยๆใส่ ปริมาณเอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่สักครึ่งถ้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนของกะทิสดนะคะ ปริมาณที่เราบอกเราก็จะได้ประมาณสี่ถ้วยประมาณนี้ค่ะ เปียกปูนของเราก็ใส่ถ้วยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนของกะทิสดมาใส่กันค่ะ เราก็จะลงหัวกะทินะคะ ปริมาณเท่าที่บอกเลยค่ะ แล้วเราก็จะใช้ส่วนของตัวแป้งข้าวเจ้าค่ะ ใครจะผสมน้ำก็ได้ นี่เราก็เอาน้ำกะทินะคะ ละลายก่อนค่ะ เราก็จะใส่ส่วนของตัวแป้งข้าวเจ้านะคะ ให้กรองนิดนึงค่ะ เพราะว่าน้ำที่เราใส่แป้งเนี่ยเขาก็ยังเกาะตัวกันอยู่นะคะ แล้วเราก็เปิดไฟใช้อ่อนๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมเกลือนะคะ อ่าหน้าของกะทิสดเนี่ยให้ใช้ปริมาณเท่านี้นะคะ ให้ออกเค็มค่ะ เมื่อมาตัดกับหวานตัวขนมก็จะอร่อยเลยค่ะ ใช้ระดับไฟกลางๆนะคะ หัวกะทิของเราก็กวนมาได้เสร็จเรียบร้อย ความข้นก็จะประมาณนี้นะคะ กำลังพอดีเมื่อกินกับตัวขนมค่ะ เดี๋ยวเรานำไปหยอดใส่ขนมกันค่ะ ขนมของเราเมื่อเราหยอดใส่ถ้วยก็จะเซ็ตตัวลักษณะนี้แล้วนะคะ จะมีความนุ่มกำลังพอดีค่ะ เราก็จะนำหัวกะทิเนี่ยมาหยอดค่ะ ให้เพื่อนๆใส่เยอะๆนะคะ กินแล้วก็จะอร่อยเลยค่ะ หวานๆเค็มๆมันๆขนมของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เปียกปูนกะทิสดแล้วเราก็เอาใบเตยไปแต่งเล็กน้อยค่ะ ให้ดูสวยงามนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เมนูนี้ก็สามารถทำรับประทานกินเองได้ หรือว่าบางคนอาจจะหาสร้างรายได้ก็ได้นะคะ เห็นในห้างเขานิยมรับประทาน คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ